โอ๊ตเป็นฟรีแลนซ์รับจ้างทำงานออกแบบเกือบทุกประเภท เนื่องจากการทำงานอย่างหนัก นอนไม่พอเป็นประจำ เหนื่อยล้าเกือบทุกวัน เขาเลยอยากจะขยับสถานะจากคนธรรมดาให้เป็นคนที่ประสบความสำเร็จ นั่นทำให้เขารู้จักกับคำว่า mindset หรือชุดความคิดแบบผู้ประสบความสำเร็จ และการค้นหาเส้นทางนั้นทำให้โอ๊ตเจอประสบการณ์ mindset คนรวยทำไมใช้ไม่ได้ ประสบการณ์ mindset จากคำคม การเป็นคนรวยที่สุดในสุสานไม่ใช่สิ่งที่ผมต้องการ สิ่งที่ผมต้องการคือการได้ทำอะไรที่สุดยอดต่างหาก โอ๊ตได้ยินคำคมนี้จากสตีฟ จ็อบส์ผู้ชายที่เปลี่ยนโลกใบนี้ด้วยเทคโนโลยี ใช่เลย มันโดนใจ เงินไม่ได้สำคัญกับชีวิต การได้ทำตามหัวใจของตัวเองสิ นี่คือสิ่งที่โอ๊ตต้องการ โอ๊ตเลยทำงานอย่างหนัก เพื่อเอาเงินทั้งหมดไปซื้อสิ่งของที่ตัวเองอยากได้ ใช้บัตรเครดิตเพื่อไปเที่ยวในที่ที่ตัวเองอยากจะไปเที่ยว โอ๊ตใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับการใช้เงิน ไม่จำเป็นต้องเก็บเงินหรอกนะ เพราะคำคมสอนไว้เงินไม่สำคัญกับชีวิต จนกระทั่งวันหนึ่ง แม่ของโอ๊ตป่วยหนักเป็นมะเร็ง แถมยังประสบอุบัติเหตุจนกระดูกหัก ต้องเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลโดยด่วน ค่ารักษาพยาบาลอยู่ที่ 300,000 บาท โอ๊ตรู้สึกผิด เพราะเขาไม่มีเงิน เขาไม่สามารถช่วยแม่จ่ายค่ารักษาได้แม้แต่หมื่นเดียว ไหนสตีฟ จ็อบส์เคยบอกเอาไว้ไงว่าเงินไม่สำคัญ คำคมนั้นผิดตรงไหน โอ๊ตเลยไปศึกษาชีวประวัติของสตีฟ จ็อบส์อย่างละเอียด และได้ค้นพบความจริงที่เขามองข้าม ในวันที่สตีฟ จ็อบส์เสียชีวิต เขามีทรัพย์สินทั้งตัว 8,000 ล้านเหรียญ ในขณะที่โอ๊ตมี 0 บาท ถ้าวันนี้โอ๊ตตาย นอกจากเขาจะไม่ได้เป็นคนรวยอันดับต้นๆในสุสานแล้ว เขาอาจถูกตราหน้าว่าเป็นคนถังแตกที่สุดในสุสานก็ได้ โอ๊ตเลยรู้ว่าการศึกษาคำคมนั้นควรต้องศึกษาชีวประวัติของผู้เอ่ยคำคมด้วย เพื่อไม่ให้ตีความหมายผิดๆ ไม่งั้นชีวิตอาจจะเดินทางเส้นผิดได้ ประสบการณ์ mindset จากหนังสือ จงฝึกคิดแบบคนรวย โดยการเดินเข้าร้านอาหารหรูๆ จากนั้นเลือกเมนูที่คุณอยากกินโดยห้ามดูราคาเด็ดขาด เพื่อฝึกสมองให้เคยชินกับความร่ำรวย โอ๊ตตาโตกับวิธีคิดอันแสนแปลกประหลาดนี้ นี่เป็นหนังสือที่ดีที่สุดที่เขาเคยอ่านเลยมั้งเนี่ย ต่อไปนี้เขาจะฝึกสมองตัวเองให้คิดแบบคนรวย เพื่อที่จะได้รวยสมใจ วันหนึ่ง ขณะที่โอ๊ตกับแฟนไปขายงานฟรีแลนซ์ให้กับลูกค้า ทั้งคู่ก็เกิดหิวขึ้นมา โอ๊ตเลยถือโอกาสคิดแบบคนรวย เลือกร้านอาหารที่อยู่ตรงหน้าโดยไม่คิดอะไร ร้านที่เขาเข้าไปเป็นร้านอาหารฟิวชั่น พนักงานทุกคนใส่สูทและผูกหูกระต่ายสีแดงสวยงามจนทั้งคู่เกร็ง ยังไม่ทันสั่งอะไร พนักงานก็ยกขนมปังฝรั่งเศสกับน้ำมันมะกอกมาให้ทาน โอ๊ตถามว่าราคาเท่าไหร่ พนักงานบอกว่าเป็นบริการออเดอร์ฟรีของทางร้าน โอ๊ตปลื้มใจ คนรวยได้รับบริการอันยอดเยี่ยมอย่างนี้นี่เอง คุ้มแล้วที่ฝึกคิดแบบคนรวย โถหลงใช้ชีวิตแบบจนๆลำบากลำบากมาตั้งนาน เมนูที่ได้มามีแต่ชื่อประหลาดๆเขาและแฟนไม่รู้จัก เลยสั่งข้าวผัดกระเพราหมูสับไข่ดาว2จาน รีบกินจะได้รีบไปขายงานลูกค้าต่อ ถึงแม้จะไม่ได้ดูราคา แต่โอ๊ตก็มั่นใจว่าราคาคงไม่เท่าไหร่แน่นอน หลังจากรอเกือบ 40 นาที ในที่สุดอาหารก็มา รสชาตินั้นพอใช้ได้ ไม่ได้อร่อยจัดจ้าน แต่ก็ไม่ได้แย่ ทั้งคู่ทานจนเสร็จและเรียกเก็บเงิน พนักงานบอกว่าทั้งหมด 700 บาท อะไรเนี่ย ข้าวผัดกะเพรา2จานราคา 700 ตกจานละ 350 บาทเลยอย่างนั้นหรือ รสชาติและความคุ้มค่าสู้กระเพราแถวบ้านจานละ 30 บาทไม่ได้เลย โอ๊ตกับแฟนออกจากร้านมาอย่างหัวเสีย ทั้งคู่ทะเลาะกันเรื่องความคุ้มค่ากับราคาที่จ่ายไป มันสมเหตุสมผลกันจริงหรือ แฟนของโอ๊ตเห็นสีหน้าโอ๊ตเลยบอกว่า คนรวยเนี่ยเขาไม่ได้หาเงินเพื่อที่จะไปซื้อสิ่งของที่ตัวเองไม่ได้อยากจะได้หรอกนะ เขาแค่หาเงินเพื่อที่จะได้ใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการต่างหาก ถ้าวันนี้โอ๊ตมีเงินเยอะแยะแต่ไม่ชอบชีวิตตัวเอง โอ๊ตอาจจะรวยเงิน แต่โอ๊ตจนความสุขนะ ทางที่ดีเราว่าเป็นตัวของตัวเองดีกว่า เก็บเงินเอาไว้ใช้กับสิ่งที่โอ๊ตคิดว่าคุ้มค่าและสำคัญกับชีวิตโอ๊ตจริงๆเถอะ แบบนั้นดูรวยกว่าเยอะเลย วินาทีนั้นโอ๊ตตาสว่าง ความรวยไม่ได้วัดจากรายจ่าย แต่ว่าจากความพึงพอใจว่าเรามีมากพอที่อยากจะจ่ายให้กับอะไร และไม่อยากจะจ่ายให้กับอะไรต่างหาก และโอ๊ตก็รู้ว่าวิธีคิดของคนอื่นบางทีมันก็ไม่ใช่วิธีคิดที่ดีสำหรับเรา ประสบการณ์ Mindset จาก Life Coach จงใช้เงินซื้อของแบรนด์เนมเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของเราให้ดีขึ้น ยิ่งเราใช้ของมีระดับ เราก็จะยิ่งดึงดูดคนที่มีระดับเข้ามาในชีวิตจำคำสอนไว้นะ คนแบบเดียวกันจะดึงดูดกัน คนรวยจะคบค้าสมาคมกับคนรวยเท่านั้น โอ๊ตฟังมาถึงตรงนี้ก็ปิดคลิปวิดีโอของ Life Coach ไปเลย เขารู้ดีว่าการลงทุนนั้นมีหลายรูปแบบ เขากันเงินที่ได้จากการทำงานไปเก็บออมเป็นกองทุนฉุกเฉินให้กับตัวเอง เอาเงินไปลงทุนในหุ้นกับกองทุนรวมที่โอ๊ตชอบเพื่ออนาคต และเริ่มใช้เวลาสร้างรายได้จากโลกออนไลน์แทนที่จะหมกมุ่นว่าจะซื้ออะไรต่อไปดีเพื่อเพิ่มแรงดึงดูดคนรวย โอ๊ตจะไม่เปลี่ยนตัวเองเพื่อเอาใจใคร โอ๊ตจะเป็นธรรมชาติ และใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการจริงๆ ไม่ฟังเสียงใครอีก โอ๊ตได้ลองศึกษาเรื่อง mindset จากหลากหลายสถานที่ และเขาก็เข้าใจ mindset จากคนอื่น ไม่ว่าอย่างไรมันก็เป็นของคนอื่น ฟังได้แต่ต้องเอามาปรับใช้ให้เข้ากับสถานการณ์ บริบท รสนิยม ทัศนคติ และความชอบของตัวเองด้วย สุดท้ายโอ๊ตก็ได้ mindset ในแบบที่ตัวเองต้องการ เขาขอแค่มีเงินมากพอที่จะรับมือกับเรื่องร้ายๆในชีวิตได้ ได้ใช้เวลากับคนที่โอ๊ตรักอย่างคุ้มค่าและมีความสุขที่สุด อยู่กับสิ่งที่ชอบ อยู่กับสิ่งที่ใช่ สิ่งที่ตอบโจทย์ชีวิตโอ๊ตจริงๆ แค่นี้โอ๊ตก็พอใจแล้ว ทุกวันนี้โอ๊ตมีความสุขกับ mindset ที่ปรับปรุงจากการเรียนรู้ในที่ที่หลากหลาย ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ mindset ที่ดีที่สุด แต่โอ๊ตคิดว่ามันเหมาะกับโอ๊ตที่สุดแล้ว mindset คนรวยอาจจะฟังดูดี แต่ถ้ามันไม่ตรงกับรสนิยมของตัวเอง ไม่ตรงกับความต้องการของตัวเอง ไม่ตรงกับความชอบของตัวเอง โอ๊ตก็จะไม่ฝืน หา mindset ที่ใช่กับตัวเองดีกว่า จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเดินบนถนนที่คนอื่นชอบ แต่เราอาจจะไม่ได้ชอบเลยก็ได้ และคุณล่ะครับ เคยเรียนรู้เรื่อง mindset และมีประสบการณ์ทั้งสมหวังหรือผิดพลาดบ้างหรือเปล่า คอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับ